ในปี 2017 Nissan เคยเปิดเผยแผนการเปิดตัว Frontier หรือ Navara Generation ใหม่ ย่างเข้าสู่ปี 2019 Alfonso Albaisa รองประธานอาวุโสของ Nissan กลับมาให้ความมั่นใจอีกครั้ง ว่าทุกอย่างยังเป็นไปตามแผน และรถกระบะขนาด mid size ของ Nissan รุ่นนี้ก็เกือบจะสมบูรณ์แบบ และใกล้ที่จะวางจำหน่ายในท้องตลาด แม้ว่าในขณะนี้ยังไม่มีกำหนดการที่แน่นอนในการเปิดตัว แต่ Nissan ได้ข้อสรุปว่า Frontier โฉมใหม่จะมีการผลิตที่โรงงานของ Nissan ในรัฐมิสซิสซิปปี สหรัฐอเมริกา และมีข่าวลือว่า Frontier ใหม่จะมีขุมพลังทางเลือกเป็นเครื่องยนต์เบนซิน V6 รุ่นใหม่ โดยรุ่นมาตรฐานจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ และมีโอกาสไม่มากนักสำหรับลูกค้าชาวอเมริกัน ที่จะได้เห็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเป็นขุมพลังในรถกระบะปิกอัพรุ่นนี้ แต่ถ้าหากนิสสันยังต้องใช้ขุมพลังดีเซลเป็นทางเลือก เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบความจุ 2.8 ลิตร 200 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 474 นิวตันเมตร ก็มีแนวโน้มสูงที่จะถูกนำมาติดตั้งใน Frontier หรือ Navara Generation ใหม่ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ